กลับบ้าน กลับบ้านตอนห้าโมง อย่างมื้อนี้ มื้อนี้ซึ่งก็ ฮอดบ้านนั้นห้าโมง ห้าโมงปลาย บ่ไหวอะนอนต่ออีกก่อน นอนต่ออีกก่อนหากะห้าโมงปลาย อัน มานั่น สิไปส่งบิวไปโรงเรียน บิวมันขาดโรงเรียนสองมื้อแล้วเนี่ย อีตอนมันเรียนช้ากว่าหมู่ ไอ้บิวมาแล้ว น้ำหวานอาบน้ำให้เหรอ เดี๋ยวแม่อาบน้ำมันแป๊บนึงลูกท่านี้เด้อ นะ โอเคป่ะ
เบิ่ง
เบิ่งโทรศัพท์ท่าป่ะ
เอามา
ไปเอาแบมไปนำอ่ะ โอเค อ่ะ กินกับปลาดุก ไปกินข้าวเป็นหมู่พออ่ะ มา กินข้าวข้าวแรงเนาะ ตอนแรกแม่ไปหับแล้วก็ไปหาพ่อใหม่เนาะ โอเค โอเคป่ะ นี่สิ โอเคนะ โอเค นี่สิ โอเค <laughs> ตอนนี้เนี่ยบิวกำลังสิออกไปโรงเรียน มามากำลังสิไปส่งไอ้บิวไปหาสาวครูกับหมู่นะ แล้วตอนแรงแล้วเนี่ยไอ้บิวจึงไปหาอีพ่อไปกินข้าวกับอีพ่อ บ้านแม่ไปหามานะ แม่สิพาไปหาอีพ่อ อ่ะ ของขนมเพิ่นตกไป โดยโดยไป ตอนเช้านี่ไปหาหมู่กับสาวครูเราซื้อก่อน โอเค ส่งไอ้บิวทางข้าง ส่งไอ้บิวส่งไอ้บิวทางข้าง ทางข้างโรงเรียน ไปกดเงิน แว่ตลาด ซื้อผัก ซื้อกุ้ง แวะซื้อส่งให้ลิง กลับบ้านเลย ตอนนี้เรากำลังสิออกไปหาไอ้ลิง เตรียมอุปกรณ์ อันนี้ถุง เครื่อง ขี้เหงื่อ ถังใส่ขี้เหงื่อแล้วก็ถุงยาง แล้วก็แนวใส่อัน หยังเกาะแปรงสีแข้วยาสีแข้วถ้วยจานเนาะ อันนี้แม่นอั่น ถุง ถุงความอยู่ความกินมีแกงแล้วก็ข้าวผัด แล้วก็มีจืนไข่ แล้วก็มีไข่ต้ม อันนี้แม่นส้ง ส้งสองโต ซื้อให้ใหม่ โตหนึ่งเท่าใด หกสิบพัน อันนี้ก็จะมี เครื่องเอาออกไปฝาก แต่ว่านั่นยังฝากบ่เบิดเทื่อ ยังสิได้กลับมาแพ็กกัน ให้ลูกค้าอีก หลายอันหลายแนว เดี๋ยวจะออกไปโรงหมอก่อน มาฝากเครื่อง ออกไปหับบิวก่อน ซื้อหยัง
ตามประตูแล้ว
เราประตูแล้ว ไปซื้อข้างนอกเนาะ โอเคป่ะ โอเค โอเคไป อืม บิวโรงเรียนลูกอยู่ไสเกาะ บิวโรงเรียนลูกอยู่ไส ตัวไหน ตัวพุ่นว่ะ แม่นว่ะ เอาตู้แล้วลูก เอาตู้แล้ว ไอ้บิวอยู่ใส่สระน้ำลูก ใส่ อยู่พู้นว่ะสระน้ำ น้ำพุเขาจะเอิ้นน่ะ อยู่ไสอยู่ไสพ่อนอนอยู่ไส
พูดนอน
อยู่ไส
นอน
พาแม่ย่างไปเบิ่ง แม่จะบอก ห้องเบอร์ใด ห้องใด ลูกมาเมื่อวานนี้นะห้องใด ห้องใด <laughs> มันมันจือมันจือ โหเสย
ขอได้เลย
เอานมนี่นะโอ้ไม่แต่งขนมได้นี่ช็อกโกแลตนะ
ขอ เออ ขอได้
อันนี้นะ
เด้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 แม่แตงมีอันไหนช็อกโกแลตบิว
บิว นี่นะ ขอให้มันเกิดลูกบิว
ขนมเหรียญ
อ๋อ
ขอเบิ่งก่อน
มีสองเหรียญถูกไหมคะ ขอให้เต็งกี้ คนนี้อย่างหล่อแท้
ซื้อขนมเหรอ
ไม่รัก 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 ไม่รัก
ซื้อขนมเหรอ
ไม่รัก ไม่รัก
อร่อย แซ่บบ่ เป่าแม่เป่าให้เราไว้ เพียงเลยสิเพียงเพียง โอมเพียงเลยสิ <laughs> เป่าแฮงเป่าแฮง เป่าอ่ะ
ไปเมืองเอารถไปเบิ่งรถไปเขาเลยเอารถ
ไปเมื่อไป เอ้าจับลูกของหนูน่ะ เอาจับเอา
กินอยู่เฮือน
อืม
มื้อหน้ามาใหม่วันเสาร์อาทิตย์จึงมานะ
บายบายใจเจียน เอากระเป๋าก่อนเดี๋ยว
ไม่มา
หืม
ค่ะให้มาค่ะ
เมื่อเฮาเมื่ออาบน้ำเฮาจึงมาใหม่
พออยู่ พอเจ็บโอ๊ะโอ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายพ่อแน่ไหมบ๊ายบายไป บ่อยากมือนะ อยากอยู่อยากอยู่กับพ่อป่ะ เอาบ๊ายบายพ่อแน่ บ๊ายบาย เขาไม่อาตูได้นี่อาตูอะไรได้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย บายเฮา กลับบ้าน ไปกลับบ้านเฮาน่ะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องน้องป้าน้าอาสุภุทุกคน ตอนนี้โบอิงก็กำลังจะออกไปเฝ้าไอลิงเนาะ ทำอิฐว่าแน่นสิบ่ได้เฝ้ากันละได้ แล้วบัดนี้ มันบ่มีไผไปนอนเฝ้าเราอะนะก็เลยจำเป็นต้องได้ ออกไปเฝ้ากัน แล้วก็สิ อ่า ตอนนี้โมงประมาณสิบโมง สิบโมงตอนค่ำ แล้วบัดนั้นไปนอนแล้วก็ ตื่นโมงประมาณสี่ห้าโมงเช้านี้ก็สิออกมาเฮือน กลับมาเฮือน มานั่น เตรียมไปส่งลูกชายไปโรงเรียนของมื้ออื่น อันนี้คืออุปกรณ์เครื่องที่ว่าเราจะเอาไปก็มีหมดเจียซิซูแล้วก็นั่น มีข้าวผัดแล้วก็แกง แล้วก็ไข่สามหน่วย เฮ็ดวางแลงนี้เดี๋ยวเราไป ฮอดโรงหมอแล้วก็สิได้ เปิดให้เบิ่ง ไป แกงแกง ข้าวผัด อืม